วันนี้นะครับที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับโดยท่านเลขาธิการปปงก็คือพันตำรวจเอกสีหนาท ประยูรรัตน์ก็แถลงถึงการตรวจสอบเส้นทางการเงินของบริษัทแคลิฟอร์เนีย ว้าว เอ็กซ์พีเรียนซ์ จำกัดมหาชนนะครับหลังจากที่มีกลุ่มประชาชนที่เป็นสมาชิกเข้าไปใช้บริการในสถานที่ออกกำลังกายของแคลิฟอร์เนีย ว้าวเนี่ยกว่าพันคนได้รับความเดือดร้อนจากการปิดให้บริการในเกือบทุกสาขาของบริษัทและบริษัทเองก็ถูกฟ้องล้มละลายนะครับรวมทั้งมีผู้ถือหุ้นของบริษัทส่วนหนึ่งเนี่ยได้รับผลกระทบด้วยนะครับ ซึ่งท่านก็อธิบายว่าข้อมูลจากการตรวจสอบและวิเคราะห์เส้นทางธุรกรรมทางการเงินของทางปปงพบว่าพฤติกรรมบริษัทเข้าข่ายกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนแล้วก็เป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับมีพฤติกรรมในการโอนเงินออกไปนอกประเทศเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็อธิบายให้ฟังบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยนะฮะเข้าตลาดหลักทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการแจ้งผลกำไรเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นหลังจากปี สี่สิบเก้า เป็นต้นมาแจ้งผลประกอบการขาดทุนไปยังตลาดหลักทรัพย์มาโดยตลอดนะครับ และจากการตรวจสอบหลักฐานทางการเงินเนี่ยพบว่ามีการโอนเงินออกไปต่างประเทศต่อเนื่องทุกปี ปี ห้าสาม ปีเดียวมีการโอนเงินออกไปต่างประเทศสูงสุดถึงกว่า สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท รวม สิบ ปีมีการโอนเงินออกไปนอกประเทศถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาททำให้กรมสรรพากรเสียหายจากการจัดเก็บรายได้ภาษีด้วยนะครับ แล้วก็ ทางบริษัทแคลิฟอร์เนีย ว้าวเนี่ยนะครับ นอกจากมีการโอนเงินออกไปต่างประเทศแล้วเนี่ยจากการตรวจสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ ในการเอาเงินออกเนี่ยมีเบื้องต้นเนี่ยจำนวน สิบ รายแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายชื่อได้ตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยการที่แจ้งผลประกอบการขาดทุนมาโดยตลอดเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าผู้บริหารของบริษัทส่อเจตนาที่จะมีการฉ้อโกงลูกค้าตั้งแต่เริ่มกิจการหรือเรียกได้ว่าเป็นการวางแผนฉ้อโกงอย่างเป็นระบบ เนี่ยนะฮะทางเลขาธิการปปงบอกว่า ข้อมูลส่วนนี้เนี่ยจะจัดส่งให้กับ ทางกองปราบแล้วก็ ดี เอส ไอ นะครับรวมทั้งกลต.เพื่อตรวจสอบด้วยนะครับว่าทำไมบริษัทถึงกระทำการเช่นนี้ได้แล้วที่ผ่านมาเนี่ยทางกลต.เนี่ยในฐานะที่กำกับดูแลตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะฮะได้มีการตรวจสอบพบถึงความผิดผิดปกติเรื่องนี้หรือไม่ ขณะที่ปปงเองก็จะดำเนินการไปไปตามกฎหมายว่าด้วยการฟอกเงินนะครับแล้วก็มีการติดตามเงินที่มีการโอนออกไปต่างประเทศโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายต่อไปเพราะว่าตอนนี้สมาชิกที่เสียหายเนี่ยมีเยอะ รวมทั้งผู้ถือหุ้นด้วยแล้วก็ประเทศไทยก็เสียหายทางด้านภาษีนะฮะ คือ หนึ่งในรายชื่อของผู้บริหารแคลิฟอร์เนีย ว้าวที่เกี่ยวข้องกับการ เอาเงินออกต่างประเทศเนี่ยมี ชาวแคนาดาอยู่คนหนึ่งนะครับอายุ ห้าสิบห้า ปี ชื่อว่านายเอริกเลวิน
อืม
คนนี้เนี่ยนะฮะเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแคลิฟอร์เนีย ว้าว แล้วก็เคย เคยมาแต่งงานกับผู้หญิงไทยคนหนึ่งเป็นนางแบบระดับ top สิบ ของประเทศเลยนะฮะตอนนั้นเนี่ยหอบเงินสินสอดกว่าร้อยล้านมาแต่งงานในไทยด้วย
อืมอืม
แล้วก็ท่านเลขาธิการปปงบอกว่าพฤติกรรมของพวกนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย คือไปขยายเครือข่ายตั้งบริษัทแบบนี้เนี่ยในประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศอื่นๆเหมือนอย่างที่เคยมาตั้งในไทย
อืม
ก็เหมือนกับจะไปหลอก บรรดาผู้ใช้บริการในประเทศอื่นต่อไปอ่ะ
อืมอืม
เนี่ยฮะ
นี่ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องราวฟ้องร้องคงจำกันได้นะฮะผู้ใช้บริการไปฟ้องร้องที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ประกาศว่าล้มละลาย
ครับ อืม
แต่วันนี้ปปงก็ไปขุดคุยมาได้ว่าเอ๊ะมันล้มละลายจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันมีโอนเงินออกไปต่างประเทศตลอดนะฮะ
ครับ
รวมๆแล้วพันกว่าล้านบาท
อืม
นี่นะฮะพันหกร้อยเก้าสิบเก้าล้านบาทนั่นก็แสดงว่าอ้าวคุณไม่ล้มละลายจริง
ครับ
ใช่ไหมฮะแจ้งผลกำไรเพียงแค่
แล้วไปแจ้ง ใช่
หนึ่งปีเท่านั้นเอง
นอกนั้นขาดทุนหมด
นอกนั้นขาดทุนหมดขาดทุนขาดทุนขาดทุนมีการฟ้องร้องเจอทั้งล้มละลายดีกว่า
ผู้ที่ถือหุ้นก็ได้รับผลกระทบเพราะไม่ได้เงินปันผลไงเพราะบริษัทขาดทุนตลอด
แต่ปรากฏว่าอีกทางหนึ่งโอ้โห อืม เอาสิฮะเรื่องใหญ่นะเนี่ย